สวัสดีครับผมหมูชโดบินนะครับวันนี้เรามาใช้มะยมนะ ปีสองพันยี่สิบ สีดำ action จะเป็นอย่างนี้นะ สำหรับสายเราก็ใช้สายตองคิงนะครับ เตรียมโดนแล้วกัน เออ action ช้าๆนะ
One eternity later.
acting ตลอด
Eventually.
อะไรไล่มา
Uh. Meanwhile.
ไล่กันนี่ หายไปกินหน่อย โอ้ยตัวนะแอคติ้งตัว โอ้ย ปลาช่อนนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ไซส์นี่นะครับ โอ้โห นี่นะ นี่นะครับ ผลงานก็ประมาณนี้นะครับมะยม จากค่ายลุงใหญ่นะครับนี่ครับเต็มปากเต็มคอ นี่นะครับ ตัวแรกสองพัน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับทริปแรกนะอ่ะ ซ่อนไซส์สวยนะครับ จากค่ายลุงใหญ่นะครับสั่งซื้อที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ สุดยอดครับ ถ่ายแล้วมั้งไม่ได้ถ่ายแต่เดี๋ยวถ่าย ลองลุยๆไปดิ
อะไรอ่ะไม้เดียวก็เอาแล้วเหรอ
ไปเลย
<laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย อะไรนะผมบอกแล้วสองไม้เห็นไหม เชื่อผมไหม โอ้โห เห็นไหม แล้ว สองไม้
ช่อนนะ สองไม้ นี่นะครับมะยม
อ้าวหลุด
โอ้โหนี่ครับ ใส่ขนาดนี้นะมะยมนะ สองพันยี่สิบนะครับ
สีอะไรครับ
สีดำนะครับมะยม สองพันยี่สิบปีที่แล้วเพิ่งออกเปิดตัวนะครับ
โอเค
ปีนี้ผลงานคับข้างสุดยอดครับ วันนี้แดดร่มลมตกนะเราจะมาตกปลาช่อนกัน ดูนะครับเราใช้เหยื่อมะยมนะ สองพันยี่สิบสีดำ ดูนะครับ ว้า ไกลเลย เอาโอ้ยไล่มันขึ้น ต้องมีค้อนอย่างนี้
อะไรวะสวยทุกช็อตเลยอ่ะอะไรเนี่ย สองไม้ สองไม้รู้เรื่อง นะ
One
โอ้โหใช้
later.
ไซส์ สวยนะครับ
เกือบโล
เราก็ใช้ เหยื่อมะยมนะครับ นี่นะครับสับทะลุงี้ทะลุปากเลยนะ ตัวนี้นะ โอเค
เดี๋ยวดู
ฝาก กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ มีขาย ตามร้านเอ้ยตามค้าร้านชั้นนำทั่วประเทศไทย สุดยอดครับ ไป